สถิติโลกแสดงให้เห็นว่า 54% ของประชากรกำลังเผชิญกับผลร้ายแรงจากโรคเหล่านี้ สาเหตุที่ผู้คนกำลังทุกข์ทรมานจากโรคเรื้อรัง ก็เพราะโรคต่างๆ รักษาได้ยากขึ้น และสามารถบรรเทาหรือควบคุมได้ด้วยยาเท่านั้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งในสภาพแวดล้อมที่ไม่แข็งแรงและมีมลพิษ เมื่อผู้ป่วยต้องทนทุกข์ทรมานจากโรคเหล่านี้ มันสร้างความเครียด ความเจ็บปวด และความทุกข์ทรมานอย่างมากให้กับครอบครัวหรือพี่น้องของพวกเขา ดังนั้นเราต้องค้นหาทางออกที่ดีที่สุด เพื่อให้ชีวิตปกติและมีสุขภาพดี ความพยายามทั้งหมดควรมุ่งเน้นไปที่ปัญหาพื้นฐานที่สุดของร่างกายมนุษย์ เซลล์ สาเหตุหลักของโรคส่วนใหญ่เชื่อมโยงกับความบกพร่องของเซลล์ การล่มสลายของการทำงานของร่างกายเกิดจากระบบภูมิคุ้มกันอ่อนแอ หลอดเลือดอุดตัน เซลล์ที่ถูกทำลายและกลายพันธุ์ และอื่นๆ ทั้งหมดนี้เป็นสาเหตุของโรคร้ายแรง ขอเสนอ อุปกรณ์บำบัดผลิตภัณฑ์สู่ยุคใหม่ด้านสุขภาพ เทราเฮิร์ตซ์พบได้ระหว่างฟาอินฟราเรดและไมโครเวฟ โดยมีความยาวคลื่นระหว่าง 30 ถึง 3,000 ไมครอน ซึ่งเป็นความยาวคลื่นเดียวกันที่เซลล์ของมนุษย์ดูดซับ เมื่อเซลล์ได้รับความถี่เทราเฮิร์ตซ์ เซลล์ดังกล่าวจะเพิ่มพลังงานเข้าสู่ร่างกายอย่างรวดเร็ว และกระตุ้นเซลล์เฉื่อย พลังงานที่ได้รับเพียง1 ใน 40 ของพลังงานแสงอาทิตย์ หรือ1 ในพันของความถี่ของโทรศัพท์มือถือ การวิจัยแสดงให้เห็นว่าปลอดภัยอย่างสมบูรณ์สำหรับการดูดซึมของร่างกายมนุษย์ การแทรกซึมของความถี่เทราเฮิร์ตซ์สามารถเข้าถึงใต้ผิวหนังอวัยวะภายในและไขกระดูกได้ถึง 20-30 เซนติเมตร โดยไม่ทำให้เกิดการอุดตัน และทำความสะอาดหลอดเลือดและน้ำเหลืองในร่างกาย พร้อมกันนี้ปรับปรุงการไหลเวียนในเซลล์ ลดความหนาวเย็น ลดเนื้องอก บำรุงผิว ซ่อมแซมเนื้อเยื่อที่ไม่แข็งแรงหรือเสียหาย ขจัดเนื้อร้าย รักษาอวัยวะภายใน และเสริมสร้างเซลล์ให้แข็งแรง หลักการรักษาของ iTeraCare คือการคลายการอุดตันของเส้นเลือดฝอย เพื่อให้ร่างกายและเซลล์ทำงานได้ดีขึ้น อุปกรณ์บำบัด iTeraCare ผสานเทคโนโลยีชั้นนำ 3 อย่าง ได้แก่ เทราเฮิร์ตซ์ ควอนตัม และ optical quartz ท่อพลังงานคริสตัลเป็นส่วนประกอบหลัก หลอมร่วมกับธาตุมากกว่า 100 ธาตุ ได้รับการทดสอบ ตรวจสอบ และรับรองโดย China Beijing Academy of Science และ National Intellectual Property Right and Patent Certification และองค์กรที่เชื่อถือได้อื่น ๆ ที่เกี่ยวข้อง อุปกรณ์บำบัด iTeraCare สามารถระบุเซลล์ที่มีสุขภาพดีและไม่ดีได้อย่างชาญฉลาด ความถี่และอุณหภูมิที่สม่ำเสมอของอุปกรณ์จะไหลผ่านเซลล์ที่ดี และเซลล์ที่ไม่ดีจะถูกทำให้เป็นของเหลวด้วยความร้อน ซึ่งจะถูกขับออกจากร่างกายทางเหงื่อ ปัสสาวะ และอุจจาระบรรเทาปัญหาสุขภาพที่สำคัญ 3 ประการ ได้แก่ การอักเสบ ความผิดปกติของผิวหนัง และการอุดตัน ข้อดี 10 ประการของอุปกรณ์บำบัด iTeraCare 1. ล้างเส้นลมปราณทั้ง 8 ของร่างกาย 2. ไหลผ่านเส้นลมปราณทั้ง 12 เส้นของร่างกาย 3. ขจัดสารพิษและสารอันตรายออกจากร่างกาย 4. ขจัดองค์ประกอบที่ไม่แข็งแรงที่ไม่เป็นธรรมชาติให้กับร่างกายของเรา 5. ตรวจหาโรคที่อาจเกิดขึ้นโดยใช้ฟังก์ชันการสแกน 6. คลายหลอดเลือดและภาวะชะงักงันในร่างกาย 7. การล้างพิษ 8. ควบคุมอวัยวะภายในและระบบภูมิคุ้มกัน 9. เติมพลังให้ร่างกายด้วยพลังออร่า 10. ซ่อมแซมเซลล์และเนื้อเยื่อที่เสียหาย Prife International มีทีมผู้บริหารที่แข็งแกร่งและมีประสบการณ์ มุ่งเน้นและมุ่งมั่นที่จะส่งเสริมและให้ความรู้ด้านการบำบัดด้วยเทคโนโลยีเทราเฮิร์ตซ์ทั่วโลก Prife International มีรากฐานการพัฒนาที่มั่นคง และประสบการณ์มานานกว่า 10 ปีในการพัฒนาตลาด อุตสาหกรรมเกี่ยวกับสุขภาพทั่วโลกมีความต้องการอย่างรวดเร็วและมากมาย เทคโนโลยีและผลิตภัณฑ์ของเทราเฮิร์ตซ์จะมีคุณค่าและเป็นที่ยอมรับจากผู้คนจำนวนมากขึ้น และได้รับการสนับสนุนจากสถาบันสุขภาพที่มีชื่อเสียง จะนำสุขภาพและความเป็นอยู่ที่ดีมาสู่ผู้คนทั่วโลก โดยปรับปรุงมุ่งเน้นด้านสุขภาพ ความรู้และการป้องกันโรค ฟื้นฟูสุขภาพอันล้ำค่าของคุณด้วยอุปกรณ์บำบัด iTeraCare ให้มีสุขภาพที่ดีขึ้น ให้เราได้สร้างชีวิตที่มหัศจรรย์ด้วยเทราเฮิร์ตซ์เพื่อบรรลุจุดสูงสุดของชีวิตคุณ